ข่าวดี รัฐเตรียมช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าครองชีพคนละ 900 บาท กลุ่มไหนได้บ้างฟังคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ สวัสดีในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 วันนี้นะคะทางช่องได้นำข่าวสารดีๆ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาพร้อมๆกัน อย่าลืมให้กำลังใจทางช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องด้วยนะคะข่าวนี้นะคะข่าวดีเพจไทยคู่ฟ้านะคะได้โพสต์ไว้แจ้งข่าวดีสำหรับนักเรียน TCAS 67 สมัครเลือกคณะฟรี รัฐช่วยแบ่งเบาภาระสูงสุดคนละ 900 บาทนะคะ กระทรวงการอุดมศึกษานะคะ วิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรมหรืออว.ร่วมมือกับที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย หรือทปอ.นะคะ เดินหน้ามาตรการช่วยเหลือนักเรียนที่กำลังเตรียมตัวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยในปีพ.ศ. 2567 ก็คือนักเรียนนะคะที่จะเตรียมตัวเข้าสอบมหาวิทยาลัยนะคะในปีหน้านั่นเอง โดยจะนำงบประมาณนะคะอุดหนุนการสมัครในรอบแอดมิชชั่นที่จะเริ่มตั้งแต่ TCAS 67 ในเดือนพฤษภาคมปีหน้า มาตรการดังกล่าวนะคะจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของนักเรียนได้นะคะ ทั้งนี้นักเรียนแต่ละคนสามารถสมัครเลือกคณะ 1-10 อันดับได้ฟรีนะคะ ซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระได้สูงสุดคนละ 900 บาท เพื่อลดการเหลื่อมล้ำนะคะ แล้วก็กระจายโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาในระดับอุดมศึกษานั่นเองนะคะ ถือว่ามาตรการนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะ ช่วยเหลือนะคะนักเรียนที่จะเข้าสู่รั้วมหาลัยในปีหน้า ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวได้ด้วยนะคะ ใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับมาตรการนี้ยังไง ช่วยคอมเมนต์พูดคุยบอกต่อกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะ ข้อมูลข่าวสารนี้ต้องขอขอบคุณเพจไทยคู่ฟ้าอีกครั้งที่ได้โพสต์ข้อมูลข่าวสารดีๆไว้ และทางช่องก็ได้นำมาอัปเดตมาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟัง ถ้าไม่อยากพลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ